กรมส่งเสริมการเกษตรได้จัดทำแผนพัฒนาการเกษตรเชิงพื้นที่โดยใช้กระบวนการการมีส่วนร่วมเป็นหลักมุ่งเน้นการเรียนรู้และพัฒนานักส่งเสริมการเกษตรให้มีความรู้ความเข้าใจในการทำงานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่เป็นการเรียนรู้จากการปฏิบัติงานจริงโดยมีหลักการสำคัญคือพัฒนาการเกษตรโดยยึดพื้นที่เป็นตัวตั้งเกิดการบูรณาการการทำงานนำไปสู่การปรับปรุงระบบการทำงานและโครงการส่งเสริมการเกษตรให้เกิดผลสำเร็จในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมทั้งนี้หลังจากเตรียมความพร้อมในการดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรเชิงพื้นที่เพื่อเป็นการกำหนดทิศทางการพัฒนาและสร้างความเข้าใจในการเผยแพร่แนวทางให้กับบุคลากรของกรมส่งเสริมการเกษตรทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเพื่อให้สามารถขับเคลื่อนการดำเนินงานและให้การสนับสนุนในส่วนที่เกี่ยวข้องได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วจึงเข้าสู่ขั้นตอนการดำเนินการโดยมีรายละเอียดคือ หนึ่ง ทำการวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลโดยทีมงานของสำนักงานเกษตรอำเภอหรือเรียกสั้นๆว่าทีมงานของอำเภอทำการวิเคราะห์ข้อมูลที่จัดเก็บจากทุกตำบลแล้วนำไปสังเคราะห์เป็นภาพรวมของอำเภอโดยใช้เครื่องมือและเทคนิคต่างๆเช่น สวอต การซ้อนทับของข้อมูลแผนที่ Overlay การวิเคราะห์นิเวศเกษตร เอ เอ และการวิเคราะห์ชนบทแบบเร่งด่วน อาร์ อาร์ เอ เป็นต้น สอง กำหนดทิศทางและเป้าหมายการพัฒนาของอำเภอ มีการนำข้อมูลที่ได้ไม่ว่าจะเป็นศักยภาพของพื้นที่ด้านต่างๆ ปัญหาและเป้าหมายการพัฒนามากำหนดแนวทางการพัฒนาของอำเภอที่มองเห็นภาพถึงระดับตำบล โดยทีมงานของอำเภอดำเนินการในเวทีระดับตำบลนำเสนอข้อมูลและระดมความคิดเห็นจากภาคีเครือข่าย เช่น อาสาสมัครเกษตรระดับตำบล ผู้แทนคณะกรรมการต่างๆเพื่อร่วมรับฟังและให้ข้อเสนอแนะเกิดเป็นข้อกำหนดโครงการพัฒนาในระดับตำบลที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาของอำเภอ สาม ทีมงานของอำเภอจะทำยกร่างแผนพัฒนาการเกษตรระดับอำเภอและตำบลระยะ ห้า ปี โดยมีเนื้อหาหลักได้แก่ข้อมูลสภาพทั่วไปของอำเภอ บทวิเคราะห์สภาพการการเกษตร ทิศทางรวมถึงแนวทางการพัฒนาและโครงการกิจกรรมเป็นต้น สี่ จัดทำประชาพิจารณ์แผนพัฒนาการเกษตรระดับอำเภอและตำบล โดยทีมงานของอำเภอและผู้แทนองค์กร กรรมการเครือข่ายในระดับอำเภอนำเสนอร่างแผนพัฒนาการเกษตรของอำเภอในเวที เป็นการรับฟังความคิดเห็นจากผู้รับบริการ เพื่อให้แผนเป็นที่ยอมรับของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ห้า ทำการปรับปรุงแผนพัฒนาการเกษตรระดับอำเภอและตำบล หลังจากรับฟังความคิดเห็นจากผู้รับบริการ ทำการรวบรวมความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ เพื่อนำมาปรับปรุงแผนพัฒนาการเกษตรให้เป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้น เมื่อผ่านขั้นตอนการดำเนินการและได้เป็นแผนพัฒนาการเกษตรระดับอำเภอและตำบลแล้ว จึงนำแผนดังกล่าวไปปฏิบัติและติดตามประเมินผล เพื่อให้เกิดการพัฒนาตามเป้าหมาย โดย หนึ่ง ทีมงานของอำเภอและเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตรจังหวัดนำแผนพัฒนาการเกษตรไปปฏิบัติ โดยบูรณาการกับแผนพัฒนาท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อใช้เป็นกรอบการจัดทำงบประมาณ ประสานและจัดส่งจังหวัด ประกอบการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรของจังหวัด เพื่อรับการสนับสนุนงบประมาณ จากงบพัฒนาจังหวัด งบประมาณตามภารกิจหน่วยงาน สอง การติดตามและประเมินผล โดยติดตามทั้งกระบวนการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรเชิงพื้นที่ เพื่อให้ทราบถึงปัญหาอุปสรรคในการจัดทำแผน รวมทั้งติดตามและประเมินผลการนำแผนไปใช้ประโยชน์ เช่น การได้รับสนับสนุนงบประมาณ ผลสำเร็จของโครงการ Output Outcome Impact เป็นต้น โดยการติดตามผลที่เกิดขึ้นเป็นการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องและผู้นำชุมชน ผู้นำเกษตรกรในการวิเคราะห์แก้ไขปัญหาร่วมกัน โดยยึดหลักความพึงพอใจของคนในชุมชน การจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรเชิงพื้นที่จึงเป็นการพัฒนาการเกษตรโดยใช้พื้นที่เป็นตัวตั้ง มีหลักการพัฒนาที่เกิดขึ้นมาจากความต้องการของคนในชุมชน ร่วมกับภาครัฐและภาคีเครือข่าย ช่วยกันผลักดันให้เกิดความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม โดยการพัฒนาเกิดจากการดำเนินงานภายใต้การมีส่วนร่วมของชุมชนทุกขั้นตอน ตั้งแต่การร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมวางแผน และลงมือทำความสำเร็จของการเกษตรเชิงพื้นที่จะกลายเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากที่ทำให้เกษตรกรมีรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ชุมชนผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพที่ตลาดต้องการ เกษตรกรสามารถบริหารจัดการสินค้าเกษตรของตนเอง ตลอดห่วงโซ่อุปทาน เกิดความเข้มแข็ง พึ่งพาตนเอง สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับ ติดตามรายการย้อนหลังและร่วมสนุกในกิจกรรมรับของที่ระลึกทาง Facebook Fanpage รอบรู้รอบด้านการเกษตร แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ